สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราไปลอง รถคันนี้กันเห็นว่าวิ่งไม่ออกครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูกัน มันก็เหยียบได้ปกติ
ไป
ไฟตัวนี้มันมันเป็นไฟท่อไอเสีย เออ มันเป็นไฟท่อเสียมันไม่มันไม่เป็นไรหรอก แต่พูดถึง
อันนี้เมื่อวานเลยตอนเช้าเหยียบไม่ขึ้นเลยถ้าเร่งเตะไม่ขึ้น
เนี่ยปกติมันจะมี จอมันข้างหลัง เนี่ยมันก็ออกปกติอ่ะ บ้านอยู่นี่บอก
ครับ อันนี้บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ละหานทรายโคก
ที่บ้านอะไร
อันนี้บ้านโคกกวด
ไม่ไม่บ้านแม่
บ้านแม่อยู่โคกใหม่อยู่โคกใหม่
ทางไหนทางนี้ไม่มี ส่วน
ถนนใหญ่เลยเลย
ลอง เสียงก็จะออกโหดๆฟังแต่เสียงแล้วกันนะ เบรกดีมากเลยไม่ดึงเลย
นี่เด็ก เอฟ ซี ช่าง เอฟ ซี ช่างเดียวเลย
เดี๋ยวเราต้อง ทางไหนวะ
ทางไหนทางไหนก็ได้
อันนี้แหละ ลองยาวๆเลย มันก็ไปดีอยู่นะ
เป็นมอแรงดีมากเลยพี่
เออ ดู แป๊บเดียว อันนี้มันไม่ได้ตัดระบบไฟออก ถ้าตีกลวยออกกว่านี้อีก ออกแบบ เอ็งรำคาญอ่ะ ก็วิ่งปกติอ่ะก็ เออ ดูครับ อันนี้มาลองรถให้ลูกค้านะครับ เบาๆครับ มันก็เหยียบออกปกติแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ได้สั่ง
ตีกรวยนี่ยังดังเลยนะนี่ มันจะหอนยาวเลยนะที่ถ้าตีกรวยอ่ะ เนี่ยมันก็ร้องดีอยู่ พอดีลูกค้าบอกว่ารถวิ่งไม่ออกครับก็เลยลองมาเช็คดู เฟืองช้านะนี่รถนี้นี่ ฟังเสียงดูก็รู้แล้วนี่
งั้นที่ผมใส่ดินขึ้นขึ้นมอมาจากตรงนี้ ผมใส่เกียร์สี่ ไม่ได้ใส่คันเร่งเลย
ไหนตรงไหน
เนี่ยมอขึ้นมอเดินตรงนั้นมา
ตรงนั้นน่ะ
ใส่ดินเลยไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ปล่อยให้มันขึ้นมันขึ้นประมาณ
ขึ้นเองเลย
รอบ ครับขึ้นเองรอบประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยมันเดินขึ้นเองมันเห็นน้องบอกว่าน้ำแห้งเลย น้ำแห้งน้ำมันเครื่องแห้ง
เออขับรถจนน้ำมันเครื่องแห้ง
นี่นะทางไอ้ตัวเล็กนี่กันเลย
ไหน
นี่นี่ข้างขาว
เอฟ ซี ด้วยไหมนี่
ครับ เอฟ ซี ดีเอง
ไปเอาดินอยู่ไหน
อยู่พวกที่บอกครับ
ไกลไหม
ไม่ไกล
ไกลไหม
ไกลอยู่ครับ
ฮะ
ไกลอยู่ครับ
จากจากนี่ไปไกลไหม
ไกลอยู่ครับ
ไกล ตรง
เดี๋ยวจะไปจะไปลองรถ
ตรงไหน
ไปเอาดินอยู่ตรงไหน
องค์การน่ะนะที่เองคอยทางทางอ่ะ อยู่เอง
โอ้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
ตรงนั้นแหละ
เอามาเทตรงไหน เดี๋ยวจะไปลองดูรถหนึ่ง
ตรงนั้นแหละแล้วก็เห็นแมคโครอยู่ตรงนั้น
จะเอาไปลองรถ โอเคเดี๋ยวตามไป มันจะไปไหนนะ ฮะ เอฟ ซี บอกคันนี้นี่
เจอเลย
ติ๊กเกอร์อยู่ในรถกระบะนู่น
แล้วตามไปเอา
ตามไปเอายังไงเดี๋ยวพี่จะไปบอกก่อนแป๊บหนึ่ง
แล้วไปลองรถ
เอารถไปลองเอารถไปใส่ดินมาลองนี่แหละ ไปเดี๋ยวพี่ไปบ่อ รู้จักใช่ไหม รู้จักบ่อไหม
รู้จัก
เดี๋ยวเราไปลอง ดู ว่ามันจะ นี่ได้แล้วสามร้อยห้าสิบ <laughs> เรามาวิ่ง ไม่เอาค่าเที่ยวก็ได้ครับเราอยากลองรถดูเฉยๆเนี่ย ว่าจะได้ให้มันรู้ไงว่า มันจะเป็นยังไง ไหนมันไปไหนอะ
ตรงไปนี้เลี้ยวขวาเลย
เดี๋ยวเราไปที่บ่อกันครับ อ่ะถือไว้อย่างนี้เลย ทางเข้าดูทางเข้าครับ ดินทรายครับดินทราย เอ้า อู้ สบายสบายเลยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ไม่ต้องเหยียบให้ได้อย่างนี้เกียร์สี่แล้วเนี่ย เนี่ยเกียร์สี่ไม่ต้องเหยียบให้ได้ เนี่ย คือถ้าเป็นคอมมันเร็วมันจะไปอย่างนี้แหละมันจะไปของมันเองเนี่ย เนี่ยเกียร์สี่นะเนี่ย ใส่เกียร์สี่นะเนี่ย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรอก มันไปของมันเองตามรอบของมัน มันจะเดินเดินไปของมัน ถ้าเราอยากให้ช้าก็เกียร์สาม แต่มันก็จะช้าไปหน่อย แต่เราไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคันเร่งขาเนี่ยเนี่ยออกได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไปของมันถ้าแบบถ้าคนใจเย็นจริงๆอันนี้คือ คอมมันเร็วนะครับ มันมันดีอย่างนี้แหละคอมมันเร็ว แต่ถ้าเตะไปปุ๊บมันก็ไปพวดเลยเด้ ดีอย่างหนึ่งอย่างนี้แหละ ต่อไปก่อน นี่ครับ มาใส่ดินไม่พอซื้อ เอ็ม ร้อยมาฝากอีกขอบคุณมากครับ เอฟ ซี นี่คันหนึ่งครับ สามชาติเลย เออ ชอบจังสามชาติ โนโน เห็นกล้องไม่ได้หรอกพวกนี้นี่เฮ้ยฝุ่น รถแมคโครนี่มีแต่บ่โน
ไม่มี
โบกมือเหมือนอาจารย์ออสหรือเปล่า
วงมือ
อืม ยังไม่พออีก เดี๋ยวผมจะลอง ใส่คันเร่งไม่ต้องเหยียบ โอ้ยใส่คันเร่งแต่ใส่เกียร์ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งดูดิมันจะไปไหม ใช่ไหม
ใช่
อืม เกียร์สองแล้วครับ เนี่ย เกียร์สองแล้วนี่เกียร์สามแล้วเนี่ย
ไปบูบู
ดูดิคันเร่งผมคันเร่งผมไม่ได้เหยียบเนี่ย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  รถหนักนะนี่ ก็ดูมันไป อันนี้เอาแบบ เอาแบบนินดินหนืดๆเลยนะเนี่ยหนืดแน่นอนแหละเนี่ยเกียร์หนึ่งเนี่ย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะติดไหมมันจะไปได้ไหมมันจะขึ้นได้ไหม จะดับไหมลองดูอันนี้คือลองนะครับ อยากกินมาม่านะครับ ดูมันมันไปของมันเลยนะเนี่ยนี่หลุมนะเนี่ย ดับไหม เฮ้ย
ไม่ครับ
มันไม่ดับอ่ะอู้ ถือว่าผ่านนะเนี่ย วันนั้นใส่เกียร์อะไรนะเกียร์สี่
เกียร์สี่ครึ่งโม
ขึ้นมอด้วย
ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
อือหือไม่ได้เหยียบคันเร่งด้วย อันนี้คือมาลองรถหนักครับลองวิ่งดู พอดีวันนั้นเอ่อเขาว่ามัน เหยียบไม่ค่อยออกครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ